สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง superxview นะครับผมก็วันนี้มาที่ตึกนะครับผมเนื่องจากว่าก็เอาของมาให้ที่บ้านนะครับเดี๋ยวจะแวะไปที่สวนมะม่วงนะครับผมก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยก็ ปลูกเอาไว้นะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้กินนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นสวนชะอมนะฮะก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าสวนมะม่วงของผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ตัวมะม่วงเองเนี่ยมันจะมีเยอะหรือเปล่านะครับผมแล้วลูกจะใหญ่หรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไปเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่สวนแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศสวนที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมโอ้ แดดแรงมากนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนนะครับผมที่อยู่ที่นครปฐมนะครับผมนี่บรรยากาศสวนก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมองเห็นหรือเปล่าเนาะเพราะว่า ภาพมันจะเบลอนิดนึงนะครับผมเนี่ยนะเพราะว่ามันหน้าชัดหลังเบลอฮะ <laughs> มันก็ผมทำอันนี้ เอฟ สองจุดแปด นะครับผมไม่ไม่รู้ถ้าปรับมากกว่านี้กลัวมันมืดอ่ะเดี๋ยวลองปรับแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้ F เอฟ สี่ นะครับผม เอฟ สี่ ก็จะ ละลายน้อยลงมานิดนึงมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ของสวนนะครับผมด้านข้างเนี่ยก็เหมือนปลูกต้นมะกรูดหรือเปล่ามองไม่ออกใบเป็นอย่างเงี้ยนะแต่ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำดอกไม้หมดเลยนะครับผมนี่ นะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศ สวนนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู ด้านหน้าละกันนะครับผมมีชะอมด้วยนะฮะสวนของผมก็คือตอนแรกเป็นสวนชะอม แล้วก็มาปลูกมะม่วงเพิ่มนะครับเพราะว่า ทางน้าเขา เขามีการปลูกเพิ่มนะครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศสวนเลยอันนี้เป็นทางรถเข้านะฮะก็ปลูกหลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนี่ยกล้วย ใบมะกรูดมั้งต้นมะกรูดมั้งใบมะกรูดหรืออะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชะอมเลยเนาะ ชะอมเลยนะเยอะมากแล้วก็มีต้นมะม่วงนะครับผมอันนี้ก็เก็บไปแล้วล็อตนึงเนาะ บางบางอันนี้ในส่วนด้านในอ่ะมันก็จะไม่ค่อยมีละเข้ามามันก็จะมีแค่บางต้นนะครับที่มี มีมีมะม่วงอยู่อย่างต้นนั้นนะฮะ อันนี้ที่เก็บไปแล้วนะครับผม นี่นะฮะก็จะมีอยู่มาขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นสวนญาตินะครับผมให้ให้มาดูเดี๋ยวเราไปดูสวนเรากันดีกว่านะครับ ตอนนี้สวนก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมทางเข้า เรียกว่าไงยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากมายเนาะเพราะว่าให้คนสวนเขาเก็บชะอมไปฟรีๆก่อนอ่ะก็คือจ้างเขาถางป่าทำนู่นทำนี่แล้วก็ปล่อยน้ำให้ก็เหมือนกับว่าเขา เขาได้ชะอมไปอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ต้องมาดูแลน้ำปล่อยน้ำแล้วก็เก็บแล้วก็ถางป่าเนี่ยนะครับผมเขาต้องมาเนี่ยถางหญ้าเห็นไหมตรงเนี้ยเขาจะต้องถางเองหมดเลยนะครับส่วนเราก็คือได้ผลพลอยได้แหละก็คือได้มะม่วงเนาะชาวสวนเขาก็ได้ด้วยแหละก็คือพอบางอันเราเก็บไม่ทันเงี้ยมันก็มีตกบ้างใช่ไหมมันมันเหมือนแบบมันแก่แล้วมันสุกแล้วเงี้ยมันก็ตก นะครับผมเราก็แบ่งชาวสวนบ้างเพราะว่ามันก็จะมีบางลูกที่แบบ เรียกว่ามันไม่สวยฮะคือ ค่าถ้าเราเห็นว่าที่ขายกันตามห้างตามอะไรเงี้ยมะม่วงน้ำดอกไม้เขาก็จะดูแบบเนียนผิวเนียนกันใช่ไหมซึ่งวิธีการที่จะทำให้ผิวมันเนียนได้เนี่ยก็คือ จะต้องใส่ถุงนี่นะครับผม ก็จะต้องใส่ถุงอย่างเงี้ยนะครับผมครอบไว้ วันก่อนที่มาเก็บไปล็อตแรกครับผมมีงูด้วยก็คือมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงในถุงอะเราก็ไม่รู้มันนิ่มๆผมก็นึกว่าเอ้ยอะไรอะสุดท้ายแกะมาเป็นงูเขียวตัวเล็กๆนะครับผมขดอยู่ข้างใน ก็อันนี้จะเป็น ลูกที่น่าจะพอจะเก็บได้นะครับผมเนี่ยผมแกะมาแล้วนะครับผมมะม่วงมันก็จะ เหลืองอันนี้น่าจะสุกแล้วแหละเพราะมันมันออกแนวส้มแล้วนะฮะบีบแล้วก็ดูนิ่มๆหน่อยแต่แม่บอกว่าอย่าบีบแรงนะครับ เนี่ยเขาก็บอกให้ดูตรงปลายผมก็ดูไม่เป็นหรอกแต่เขาบอกมะม่วงให้ดูตรงตูดนะครับผม ถ้าตูดมันเหลืองแบบนี้เนี่ยเนี่ยตูดมันดูส้มๆเห็นไหมแปลว่ามันมันเริ่มสุกละคือมันตูดมันต้องเข้มกว่า คือลูกมันจะเหลืองแต่ตูดมันต้องส้มแบบส้มกว่านิดนึงอ่ะมันไม่ได้เหลืองธรรมดามันต้องเหลืองแบบส้มๆไปเลยนะครับอันนี้ยังไม่แกะเนาะไม่มีสองลูกด้วยอ่ะ นะฮะลูกนี้มีสองลูกครับผมห้อยอยู่ เนี่ยนะเดี๋ยวลองแกะดูดิมันมีสองลูกมันแน่น คือบางครั้งเราก็ขี้เกียจกันเนาะแบบ มันเป็นสองลูกเล็กๆกันอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ ขี้เกียจจะไป แกะนะ ขี้เกียจจะไปห่อมันก็เลยห่อแม่งสองลูกคู่เลยนะครับผมมันก็เลยอาจจะแบบ ดูไม่ค่อยจะใหญ่มั้งแต่มันใหญ่แหละมันใหญ่ทีมันก็คับเลยอันนี้ยังไม่สุกเนาะมันออกแนวเขียวๆเหลืองๆไงก็ไม่รู้เนี่ยแปลกๆนะครับ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วเนี่ย อันนี้ก็สุกแล้วเนาะตูดเหลืองหน่อยๆ มั้งมั้งดูไม่เป็นเนาะ เพิ่งมาเก็บได้สองครั้งนะครับผมลูกนี้ก็สุกแล้วมั้งไม่รู้อะ แต่ส้มแต่แต่แต่ลูกเล็กไปหน่อยเนาะอันเนี้ยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเนี่ยไล่เก็บอยู่ตรงนู้นเนี่ยฮะตรงนี้ก็มีอยู่หลายถุงอยู่ตรงนั้นก็มีนะครับผมนะเห็นพ่อไหมอันนี้พ่อผมมาเก็บนะกับแม่ ก็คือเรามาไล่เก็บที่เหลือกันนะครับผมเพื่อเอาไปกินด้วยอันไหนสวยหน่อยก็ก็ขายนะครับแต่ของเรามันไม่เยอะนะครับผมก็เลย ก็เลยเน้นว่าขายขายด้วยเพราะว่ามันกินไม่ทันอ่ะคือถามว่ากินได้ไหมที่จริงอ่ะกินได้วันละสองสามลูกก็กินได้เนาะ แต่คือถ้ากินมากๆกลัวเป็นเบาหวานเนาะ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเบาหวานกินเอาซะก่อนนะครับผมคือเรากินมันก็อร่อยนะแต่กินมากๆก็ก็จะเป็นเบาหวานอันนี้ผมก็ห่อไปเนาะลูกเล็กๆเราก็ยังห่อด้วยเนี่ยฮะลูกนิดเดียวเอง <laughs> แต่จริงๆแล้ววิธีการห่อก็คือต้องห่อลูกที่มัน เรียกว่าไงอะที่มันดูแบบเออเริ่มเริ่มโตละเรากลัวเรื่องกิ่งมันไม่ค่อยแข็งแรงบางครั้งแบบไปห่อลูกเล็กๆเงี้ยมันอาจจะหล่นได้ทำให้เสียเวลาห่อนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับผมนี่ต้นนี้เยอะเลยนะครับผมเห็นไหม หนึ่งตรงนู้นตรงนี้นะ อันนี้ก็ต้นไม่สูงมากเนาะก่อนหน้านั้นคือ อ่าน้าผมเขาบอกให้ทำสาวก็คือตัดมันนะครับผมตอนที่มันแบบ ใกล้โตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตัดตัดให้มันสั้นๆหน่อยเวลามันมีลูกมันจะได้ไม่ต้องสูงมากคือผมก็นั่งคิดสภาพว่าถ้าไม่ทำสาวมันเนี่ย พอเดี๋ยวอนาคตมันโตใช่ไหมมีลูกมีอะไรเงี้ยเราก็จะเก็บลำบากใช่ไหมเพราะถ้าเราเห็นต้นมะม่วงตรงนั้นนะฮะเนี่ยเนี่ยนะครับผมต้นตรงเนี้ยนะครับผมมันมันใหญ่ใช่ไหมอันนี้คือต้นปกติเลยที่แบบมะม่วงอนาคตถ้าเราไม่ทำสาวมันเนี่ยมันก็จะต้นเบลิ่มเลยทำให้เราแบบเวลาเราเก็บลูกมันอย่างเงี้ยเนี่ยครับผมเห็นไหมมันก็จะเล็กๆไม่ค่อยใหญ่ นะครับผมมันก็จะเก็บง่ายเก็บสะดวกด้วยอันนี้คือทำมะม่วงก็ต้องทำสาวให้มันหน่อยนะครับผมตอนนี้เราก็มากันแบบรีบร้อนนะครับผมก็เลยผมก็ไม่มีถุงมือนะครับผมแล้วก็เสื้อเนี่ยก็ไม่ได้ใส่แขนยงแขนยาวอะไรคือถ้าเราเจอมด ที่มันมีแบบมีเพี้ยครับผมมันก็จะมีมดคันไฟอยู่นะครับผมซึ่งกัดทีนี้ก็แบบเรียกว่าเป็นแผลพุพองเลยมันจะเป็นแบบ เป็นหนองเลยฮะง่ายๆก็เลยแบบอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงคือถ้าตรงไหนมันมีเพี้ยขาวๆอยู่ครับผมมดแดงมันจะเยอะเพราะว่ามดแดงมันก็จะกินน้ำหวานจากจากเพี้ยอะไรเนี่ยแหละฮะแล้วมันก็จะทำให้มะม่วงเนี่ยมันเน่าด้วยนะครับผมเพราะว่ามันก็กินน้ำเลี้ยงอ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมจะไปเก็บมะม่วงเนาะว่าจะได้เยอะเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอกันละกันนะครับผมตอนนี้ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะเวลาประมาณหกโมงแล้วนะครับผมใกล้มืดแล้วนี่ก็ร้อนมากเลยนะครับผมมือก็เพิ่งไปล้างมานะครับผมก็มดมันมีพวกเพี้ยพวกเศษถุงเศษอะไรดำๆเงี้ยติดนะครับผมมันก็ไม่ได้มากอะไรมากครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ได้มาไม่เยอะนะครับผมเรียกว่าได้มาพอๆกับครั้งที่แล้วนะครับผมแต่ว่าลูกเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยเข้าครั้งแรกนะครับผมเนี่ย ก็ที่ได้มาก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีลูกเขียวๆด้วยเนาะแต่ว่าก็สุกอยู่แต่มันก็ไม่ค่อยสวยนะฮะแต่ตูดมันก็เหลืองแล้วฮะเนี่ย มันก็จะมีลูกเขียวๆด้วยนะครับผมเนี่ยแต่ว่าตูดเหลืองนะครับผมอันนี้ไปเก็บมาจากอีกสวนหนึ่งนะฮะเป็นสวนน้าเขา เก็บมานิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมันก็สุกแล้วแหละเดี๋ยวมันจะหล่นนะครับก็ได้มาประมาณสามถุงน่าจะได้ประมาณสามสิบโลเนาะเกือบสามเกือบสามสิบแล้วกันเนาะก็ได้ไม่เยอะมากนะครับนี่ก็ แม่นะครับผมก็ไปเก็บมาเพิ่มนะฮะแต่ว่าลูกมันจะเขียวคือลูกที่มันเขียวเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ห่อถุงด้วยนะครับผมมันก็เลยอาจจะไม่เหลืองคือง่ายๆเลยที่มันเขียวเพราะว่ามันสังเคราะห์แสงอะฮะ
นู่นเขียวเสวยต้นเบ้อเร่อ
อ่า
ลูกเต็มต้น
ไหนเนี่ยนะข้างหน้า
เนี่ยเขียวเสวย
เนี่ยเหรออันนี้ใช่ไหมนี่ก็ได้มาไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่า อ่าเก็บมาเพื่อที่จะเอาไปกินด้วยขายด้วยเนาะเพราะว่ากินไม่หมดอย่างที่บอกไปฮะถ้าคือถ้ากินกินทั้งหมดเนี่ยก็คงจะเบาหวานกินก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าไงก็ตอนนี้เดี๋ยวรอกลับนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าไงสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะจบเท่านี้ละกันเนาะถ้ามีคลิปหน้าคลิปดีๆอะไรนะครับผมหรือว่ามีสินค้าอะไรที่เอามารีวิวได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับผม